สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนชาวราศีมังกรกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้อาจารย์นีน่าทาโร่นะคะ ก็จะมาทำนายดวงชะตาของคุณนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นคอนเทนต์เรื่องของการเงิน การงานสุขภาพความรักคนในครอบครัวนะคะ ก็ขอแนะนำตัวเองนะคะ ถ้าใครจะรู้ว่านีน่าเป็นใครมาจากไหนก็เข้าไปดูที่เว็บไซต์ นีน่าทาโร่ออนไลน์ ดอท คอม ได้เลยนะคะ หรือว่าสนใจอยากจะดูดวงนะคะ แบบส่วนตัวก็คือ แอด นีน่าทาโร่มาได้เช่นเดิมนะคะ โอเค เรามาดูที่พลังงาน Oracle กันก่อนเลยเนาะ พลังงาน Oracle นะคะ บอกกับมังกรว่าคุณสามารถเอาชนะทุกสิ่งทุกอย่างได้ด้วยตัวของคุณเองนะคะ ต่อให้สิ่งนั้นน่ะมันจะเป็น เอ่อ ความเหน็ดเหนื่อย ความหนักหนา หรือว่าเป็นอุปสรรคที่ชิ้นใหญ่ก้อนโตก็ตามนะคะ คุณก็สามารถที่จะผ่านพ้นไปได้ แล้วก็เอาชนะมันให้ได้นะคะ อ่ะ มาดูที่ราศีนะคะ จะมีราศีพฤษภ กรกฎ แล้วก็ตุลนะคะ สามราศีนี้จะมีบทบาทในชีวิตของคุณ เลขที่ถูกโฉลกเป็นเลขสอง เลขหก แล้วก็เลขสิบนะคะ ไพ่พระพุทธเจ้านะคะ ให้คำแนะนำกับการดำรงชีวิตว่า เอ่อ ความสัมพันธ์ที่คุณให้มีให้แก่กันเป็นสิ่งที่ดีงาม ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเนาะ พูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างคนสองคน และก็จงก้าวไปข้างหน้าบนเส้นทางชีวิตใหม่ของคุณ โดยที่คุณไม่ต้องกังวลกับอะไรทั้งสิ้นนะคะ อืม คุณสามารถจัดการสิ่งต่างๆให้ดีขึ้นได้ด้วยความจริงใจ ด้วยความบริสุทธิ์ใจของคุณ สุดท้ายคือ ถ้าคุณมีความปรารถนาพอ คุณจะประสบความสำเร็จกับสิ่งนั้น อืม อ่ะ ประมาณนี้ โอเค มา เรามาดูกันต่อที่ไพ่ทาโร่กันบ้างนะคะ สี่โมงเย็นแล้ว ต้องรีบแล้วนะคะ เร่งๆละใบแรกนะคะ The Chariot อ่า คิงถือไม้เท้า เจ็ดไม้เท้านะคะ ห้าเหรียญ เจ็ดดาบ เอ่อ ราชินีถือถ้วย หนึ่งไม้เท้านะคะ มังกรเหนื่อยมากเลยนะเนี่ย อย่างกับเป็นเสาหลักของครอบครัว เป็นเหมือนแม่ทัพนำทีมรบยังไงอย่างนั้นแหละ <laughs> นะคะ เอ่อ อันนี้คืออัศวินถือดาบนะ Justice นะคะ แล้วก็ Strength เหนื่อยจริง Chariot บวกกับ Strength อ่ะ คือเหนื่อยสุดๆ เหนื่อยแบบมหาโหดเลยแหละนะคะ ทำไมเหนื่อยขนาดนี้ล่ะมังกรเฮ้อคุณมีอะไรให้คุณเครียดหรือคุณคิดกังวลในใจอ่ะ เพราะนี่รู้สึกว่าคุณเป็นเสาหลักให้กับทุกคนจริงๆ แล้วก็ มีอะไรก็เหมือนมีแต่คนคอยพึ่งคุณตลอดเวลา เอะอะก็ต้องเป็นชั้นเป็นชั้นอยู่ตลอดเวลา <laughs> ประมาณเนี้ย เหนื่อยมาก คุณเหนื่อยกับสิ่งที่คุณจะต้องแบบสู้รบปรบมือ นะคะ อืม เหนื่อยกับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะ คำว่าเหนื่อยเนี่ยนี่น่าจะว่าคุณเหนื่อยทั้งเรื่องงานแล้วก็เรื่องของการเงินด้วย อืม บางท่านเนาะอาจจะแบบทำทำงานในหลากหลายรูปแบบเป็นข้าราชการคนในเครื่องแบบหรือว่าเป็นธุรกิจหรือว่าอาจจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าก็ตามนะคะ คือต่อให้มันเป็นงานชิ้นแบบไหนก็ตามงานแนวไหนก็ตามคือมันมีความเหนื่อยหมดแหละแต่ว่า มังกรดูจะเหนื่อยมากกว่าเพื่อนนะในในเดือนนี้นะคะเหนื่อยมากแล้วก็ที่สำคัญ ถูกหักหลังถูกแทงข้างหลังจากคนที่คุณไว้ใจและคนคนนั้นน่าจะเป็นบริวารของคุณด้วยนะคะถูกหักหลังเรื่องไอ้เรื่องงานถูกหักหลังเรื่องงานโกงเรื่องงาน อืม discredit คุณเรื่องงานถูกขโมยเรื่องงานผลงานนะคะเรื่องของความรักเนี่ยนี่น่ารู้สึกว่าคู่ชีวิตของคุณเขาดูจะหัวดื้อเวลาคุยกันอะมันจะเป็นปัญหาเรื่องของคำว่าเงินซะส่วนใหญ่และคุณเองก็ดูจะเป็นเสาหลักให้กับเขาอยู่ตลอดเวลานะอืม นะคะ อ่ะมาดูเรื่องของสุขภาพเนาะสุขภาพบริวารของคุณในบ้านคนในบ้านของคุณจะมีคนที่ป่วยไม่สบายอยู่นะคะเช่นกระดูกสันหลังนะถ้าเป็นสุขภาพของคุณอะระบบสายตา ลิ้นเป็นแผลนะคะริมฝีปากเป็นแผลร้อนในแล้วก็นิ้วเท้านะคะนิ้วเท้าฝ่าเท้าบางคนอาจจะแบบนิ้วเท้าอาจแบบไปเตะไปเดินชนอะไรมาช้ำบวมอะไรอย่างเงี้ยนะคะเออเล็บคงเล็บขบก็ว่ากันไป อืม ถ้าเป็นสุขภาพของคุณพ่อคุณแม่ ให้ระวังคุณแม่คุณแม่จะไม่สบายง่ายมากกว่าคุณพ่อนะคะแล้วก็สิ่งที่ต้องระวังในเดือนนี้คุณจะมีเกณฑ์เสียเงินเพราะเรื่องรถ เช่นแบบบางคนอาจจะแบบเป็น ไม่ใช่แค่ค่าค่าประกันรถนะเอออาจจะเป็นแบบเรื่องของการเดินทางอยู่บ่อยๆค่าน้ำมงน้ำมันหรือว่ารถพังรถเสียซ่อมรถอะไรประมาณนี้นะคะ ทั่วๆไปแล้วนะทีนี้เรามาดูเรื่องของการเงินการงานกันบ้างนะคะ อ่ะการเงินนะคะ ต้นเดือนเป็นยังไงบ้าง รายได้การเงินของคุณรายได้เยอะเยอะมากแล้วก็มีเก็บเยอะด้วยนะคะ สมมติว่า เงินเข้า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีเก็บเหลือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เรียกได้ว่าคือไม่ค่อยจ่ายอะไรเลยอะ <laughs> ไม่ค่อยจ่ายอะไรเลยแล้วก็ที่สำคัญ เอ่อ บริวารก็ดูเหมือนจะเป็นใจ ไม่ค่อยสร้างปัญหาให้เดือดร้อนเรื่องงานสัก ไอ้เรื่องเงินสักเท่าไหร่ นะคะ แต่ให้ระวังนะ บางทีด้วยความที่คุณใจใหญ่ ใจป้ำ สปอร์ต สายเปย์อะไรก็ตาม บางทีเงินเยอะ อยากได้ของชิ้นใหญ่ๆ ก็จะแบบ ก็มันก็จะหมดไปกับพวกเหล่านั้น แต่ว่าถึงจะหมดไปปุ๊บ คุณจะมีการชั่งน้ำหนักของตัวเองว่า สมควรที่จะจ่ายหรือเปล่า อืม บางคนเอาเงินที่ได้ที่มีอะไปทำบุญบริจาค หรือว่าทำเกี่ยวกับเรื่องของโรงทาน ฝังลูกนิมิตเนี่ยก็มีเหมือนกันนะคะ กลางเดือน รายได้เข้าเยอะ แล้วก็ อุ๊ย เข้าเยอะเหมือนกันนะ แต่ว่าเยอะ เยอะอยู่ แต่ว่ามันก็ยัง ยังคงดูน้อยกว่าต้นเดือน ต้นเดือนเนี่ยเข้า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอกลางเดือนเข้าประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เก็บไหม เก็บ ตระหนี่เลยแหละ เหนียวมาก ไม่ยอมปล่อยให้เงินมันออกง่ายๆนะคะ แม้กระทั่งมีผู้หญิงคนหนึ่ง อาจจะเป็นคนในบ้าน ญาติพี่น้องของคุณมาขอให้คุณช่วยเรื่องเงิน คุณก็จะเหมือนแบบ เหมือนเชิงปฏิเสธน่ะ แบบว่าไม่ยอมให้เงินก้อนนี้มันออกอะ เออ นะคะ มันจะมีปัญหากันอยู่นะ อืม มาดูช่วงสิ้นเดือน สิ้นเดือนเนี่ยเงินไม่ค่อยเข้านะคะ ติดลบเป็นศูนย์นะคะ เงินไม่เข้า คุณจะมีเงินที่คุณจะได้เก็บจริงๆ คือต้นเดือนกับกลางเดือนเท่านั้น เพราะฉะนั้นสิ้นเดือนคือบริหารเงินดีๆ เพราะว่าเงินจะไม่ค่อยเข้าเลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำงานธุรกิจหรือเป็นข้าราชการหรือลูกจ้างก็ตามนะคะ รายได้ของคุณช่วงสิ้นเดือนมัน มันดูเป็นศูนย์นะคะ แล้วก็คุณยังมีบริวารในบ้านของคุณอะรอคุณให้คุณช่วย support อยู่อะ มันก็เลยกลายเป็นว่าเงินติดลบ อืม อ่ะ ก็บริหารดีๆนะ ช่วงสิ้นเดือนมันไม่มีเข้ามาเลย อืม ต่อไปเป็นเรื่องของการงานนะคะ ชาวราศีมังกร การงาน การงาน การงานนะคะ ต้นเดือนเป็นยังไงบ้าง ชิลๆสบายๆนะ ต้นเดือนเนี่ย อืม บริหารการเงิน การงานได้ดี ชิลๆสบายๆนะคะ ออกมาดี แต่ว่าแต่อย่างเดียวก็คือบริวารเพื่อนในที่ทำงาน ลูกน้อง ลูกหลานไม่ค่อยช่วย ไม่ค่อย support แล้วก็ยังสร้างปัญหาให้ก็คือความคิดไม่ค่อยลงรอยกัน คิดไม่ค่อยตรงกัน แล้วก็เขาก็ดูทำหน้าเบื่อหน่าย ทำหน้าตาเซ็งๆใส่คุณด้วยอ่ะ เออ แต่คุณก็ยังชิลๆอยู่ อ่ะ ไม่สนใจ เออ ประมาณนั้นแหละนะคะ ทีนี้พอช่วงกลางเดือนมา งานเนี่ย ก็เข้าเยอะอยู่ จะถามถึงบริวารเลย บริวารไม่ช่วยอะไรเลย แถมยังอารมณ์ร้อนหงุดหงิดใส่เราด้วย ทำหน้าเซ็งใส่ด้วยนะคะ คุณทำงานออกมาดี ผลงานออกมาดีนะคะ แต่ว่าทำคนเดียวนะ เพราะรู้สึกว่าไม่มีทีมเวิร์กช่วยเลยนะคะ ต้องทำคนเดียว แต่ผลงานออกมาดีอยู่นะคะ สิ้นเดือนงานเยอะ สิ่งที่คุณได้ทำเอาไว้นะคะ เรียกได้ว่าผลงานออกมาแจ้งเกิดเลยแหละนะคะ แจ้งเกิดนะคะ อืม หรืออาจจะหมายถึง เอ่อ เป็นดาวเด่นของการทำงาน มันจะมีคนอิจฉาริษยาคุณ ใส่ร้ายป้ายสีคุณในที่มืด เอาความลับหรือสิ่งที่ควรจะปกปิดเนี่ย เอาไปนินทาคุณ ใส่ร้ายกับคนใน ในกลุ่มในที่ทำงานให้คุณเสียชื่อเสียง ดิสเครดิตคุณนะ แต่คุณจะเป็นดาวเด่นในช่วงเวลานั้นน่ะ เด่นมาก ถ้าถามถึงเป็นธุรกิจเนาะ ธุรกิจไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าอะไรก็ตาม คุณจะมีลูกค้าเข้ามาเยอะ มีงานเข้ามาเยอะ คุณจะมีงานเข้ามาเยอะมาก แล้วก็คุณจะมีชื่อเสียงโด่งดัง แต่มันจะมีคนที่อยู่ในที่มืดคอยซุ่ม ซุ่มที่จะใส่ร้ายคุณ ใส่ร้ายป้ายสีคุณ ดิสเครดิตคุณน่ะ แล้วก็ทำให้คุณเสียชื่อเสียง แต่ว่า อืม เอาคุณไปพูดโพธนาให้กับคนกลุ่มใหญ่ๆ ให้คุณแย่ แต่ แต่สุดท้ายคือนี่น่ารู้สึกว่าเขาทำอะไรคุณไม่ได้อะ เขาทำอะไรคุณไม่ได้เลย เพราะคุณเป็นดาวเด่นมากๆ อืม นะคะ เขาทำอะไรคุณไม่ได้ อาจจะแบบพ่อค้าแม่ค้าเนาะ อะไรประมาณนี้นะ ก็จะมีคนที่แบบเป็นขายของประเภทแบบเดียวกัน แล้วก็มาแบบเหมือน แบ็คลิสต์ เอ่อ พูดจาใส่ร้ายอย่างเงี้ยนะคะ อืม อ่ะ แต่เขาทำอะไรคุณไม่ได้ เรามาดูที่ความรักกันบ้างนะคะ ความรักก็แบ่งเป็นโสดสถานะไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่นะคะ อืม คนโสดนะ มีโอกาสได้พบเจอคนที่ถูกใจไหมนะคะ ในเดือนนี้ มีโอกาสได้พบเจอคนที่ถูกใจ แล้วก็จะมีการพัฒนาความสัมพันธ์ต่อยอดกันไปแบบเรื่อยๆนะคะ อ่า คนนี้อาจจะเป็นคนที่แอบเจอคุณมาสักระยะหนึ่ง แอบซุ่มดูคุณอยู่ ดูคุณอยู่ห่างๆ แต่ว่าเขาจะเป็นคนที่มีเจ้าของนะ เป็นคนมีเจ้าของ อืม แล้วก็เขาจะเข้ามาในชีวิตของคุณ แล้วคุณเองก็จะได้มีโอกาสได้คบกับคนคนนี้ด้วย ระวังเจ้าของเขาแล้วกันนะคะ อ่ะ คนที่สถานะไม่ชัดเจนบ้าง คนที่สถานะไม่ชัดเจนนะคะ เหมือนคุณไปเจออะไรมา อืม สถานะไม่ชัดเจน เมื่อก่อนดูเหมือนคุณไม่อยากชัดเจน แล้วก็รู้สึกเหมือนอารมณ์หงุดหงิดมากๆ แต่ว่าพอมาช่วงนี้คุณ อยากเปิดใจ อยากศึกษาเขาอีกครั้งหนึ่ง พร้อมที่จะเปิดใจ พร้อมที่ต้อนรับคนคนนี้ แล้วก็มองว่าคนคนนี้เขา อยากขอโอกาสคุณด้วยนะคะ แล้วก็เขามั่นคงกับคุณมากๆ เขาอยากที่ที่จะชัดเจนกับคุณ คุณก็พร้อมที่จะให้ความชัดเจนกับเขา ทั้งๆที่เมื่อก่อนคุณ ปิดใจอะ คุณรู้สึกว่าคุณอาจจะเคยเจ็บจากเขามาแล้ว แต่รอบนี้เขาขอขอโอกาสอีกครั้งหนึ่ง คุณก็พร้อมที่จะให้โอกาสเขานะคะ ศึกษาใจเขาอีกรอบหนึ่งเนาะ ไม่รู้ว่าจบกันมากี่ครั้งแล้วแหละ แต่ว่ารอบนี้เปิดใจอีกครั้งหนึ่งนะคะ โอเค อ่ะ คนมีคู่ อืม มังกร มังกรคุณวิ่งหนีอะไรอยู่อ่ะ คุณรู้สึกเหนื่อยมากเลยอ่ะ เออ เหมือนคุณเหนื่อยกับการทำงาน แบกภาระกับปัญหากับการทำงานมาก เป็นเสาหลักแล้วอ่ะ อืม คุณเหนื่อยอ่ะ คุณพยายามหนี นะคะ ส่วนเขาเองก็นี่รู้สึกว่าเขาเมื่อก่อนเขาเจ้าชู้นะ แต่ว่าดูช่วงนี้ดูความเจ้าชู้มันดูแผ่วลงอะ มันเบาบางลง แล้วก็ดูไม่ค่อยโรแมนติกกับคุณสักเท่าไหร่เลย เขาไม่ค่อยโรแมนติกกับคุณสักเท่าไหร่ คุณเองก็ดูไม่ได้หวาน ไม่ได้หวานเลยช่วงนี้นะคะ แล้วก็ดูเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นสุขุมใจเย็นมากขึ้น พอมีเวลามีปัญหาอะไรคุณจะ คุณจะอยู่เคลียร์ปัญหา อยู่เคลียร์ปัญหา อืม นะคะ ไม่เอาไปเก็บไปคิดเองอะไรประมาณนั้นนะคะ ดูเป็นผู้ใหญ่มากๆนะคะ เออ อ่ะ อันนี้คือเรื่องราวของพวกคุณเนาะ ก็นี่น่าเป็นกำลังใจให้กับทุกคนละกันนะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ขอให้ทุกคนจงยึดมั่นอยู่ในคำว่าศีลห้านะคะ เจอกันใหม่นะคะในพีหน้าขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ